มวยไทย เป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว เป็นการใช้อาวุธของร่างกาย เก้า อย่าง ได้แก่ มือสอง เท้าสอง เข่าสอง ศอกสอง และศีรษะหนึ่ง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นับเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ประเภทหนึ่งของโลก จากความสำคัญดังกล่าวมานี้ กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม จึงได้ประกาศขึ้นทะเบียนมวยไทย เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และในการนี้ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กำหนดให้วันที่ หก กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมวยไทย ซึ่งตรงวันขึ้นเสวยราชสมบัติของสมเด็จพระสันเพชรที่ แปด หรือสมเด็จพระเจ้าเสือ เนื่องจากมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ชัดเจนว่า สมเด็จพระสันเพชรที่ แปด เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถด้านมวยไทย และเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวที่เสด็จออกไปชกมวยกับสามัญชน ท่านยังทรงคิดท่าแม่ไม้กลมวย
ดังนั้นสมาคมเราก็ดำเนินการจัดพิธีวันมวยไทยวันที่หกกุมภาพันธ์เป็นการบวงสรวงพระสันเพชรที่แปดหรือพระเจ้าเสือ นอกจากนั้นมีการไหว้ครูร่ายรำเทิดพระเกียรติโดยใช้นักเรียนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นจำนวนทั้งสิ้นหกร้อยหกสิบหกคน มีการแข่งขันคีตะมวยไทยจำนวนทั้งหมดแปดทีมคำว่าแปดทีมเราให้เกียรติพระองค์ท่านว่าเป็นพระสันเพชรที่แปดดังนั้นในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี ส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมของชาติ นอกจากนั้นมีการเผยแผ่ศิลปะมวยไทยโดยการแสดงศิลปะมวยไทยแม่ไม้มวยไทย ลูกไม้มวยไทยให้เยาวชนเด็กที่มาไหว้ครูร่ายรำเทิดพระเกียรติครั้งนี้ได้เห็นเป็นตัวอย่างเพื่อจะได้นำศิลปะมวยไทยเข้าไปสู่ในเรื่องของขึ้นทะเบียนยูเนสโกในโอกาสต่อไป ทางสมาคมกีฬามวยไทยพระเจ้าเสือนะครับในนามของคณะกรรมการบริหารยินดีน้อมรับและก็ช่วยเหลือกิจกรรมของ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี นะครับกระทรวงวัฒนธรรมท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมรวมทั้งท่านรองอธิบดีผู้อำนวยการฝ่ายต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมวันมวยไทยวันที่หกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขอกราบขอบคุณในผมในนามของคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬามวยไทยพระเจ้าเสือครับผม
จากที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นความสำคัญของ สมเด็จพระสรรเพชญที่แปดหรือพระเจ้าเสือหรือหลวงสรศักดิ์นะครับ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดของวัดตึก ได้ให้ใช้สถานที่ได้ให้ ความสำคัญและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีความเมตตากรุณาให้ได้ใช้สถานที่ จัดมาสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับความร่วมมือจากองค์กรทุกภาคส่วนเราจะเห็นว่าในขณะนี้ ลูกหลานทั้งหลายได้มาใช้ในการฝึกซ้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมาคมพระเจ้าเสือเราไม่ใช่ว่าเราเราจะมาจัดที่อยุธยาอย่างเดียวนะฮะเราพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือสมาคมใดๆก็ตามที่จะให้เราไปสนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้การสอนมวยก็ดี การพัฒนาในเรื่องของหลักสูตรในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะสิ่งต่างๆของมวยไทยเนี่ยมันมีอีกมากมายที่จะช่วยกันพัฒนา ทั่วประเทศไทยเนี่ยนะเรายินดีครับเราไม่ใช่คนเก่งแต่เราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของวิชาการ
ประสบการณ์ที่ผมเคยทำนะครับแล้วก็อยากจะ เชิญชวนครูมวยไทยทุกๆท่านแล้วก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนที่สุดอยู่ใกล้ชิดเยาวชนมากที่สุดก็คืออบต.นะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเป็นตำบลอะไรก็ตามนะครับสิ่งที่ผมเคยทำก็คือ ทำโดยที่ไม่ได้ใช้งบประมาณใดๆเลยก็คือเอา ตัวแทนของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาฝึก ฝึกเสร็จก็ให้เวลาเขากลับไปทำหน้าที่ในการสร้างทีมนะครับฝึกสอนกันมาแล้วก็ทำทีมเข้ามาแข่งนะครับปัจจุบันนี้งบประมาณอะไรต่างๆมันลงไปที่ส่วนท้องถิ่นหมดแล้วนะครับถ้าทาง นายกนะครับถ้าทางในอำเภอนะครับให้ความร่วมมือในส่วนนี้ผมคิดว่า มวยไทยต้องอยู่ในทุกมุมในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับผม
ทั้งนี้ มวยไทยเป็นกีฬาและศิลปะป้องกันตัวที่ควรคู่คนไทย นอกจากฝึกด้านกลยุทธ์แล้ว ยังฝึกให้เป็นคนมีระเบียบวินัย มีจิตใจเข้มแข็ง มีสมาธิ มีไหวพริบ ช่างสังเกต คล่องแคล่ว ไม่ทำร้ายผู้อื่น และมีสติ การได้รับการยกย่อง ส่งเสริม และเชิดชู ให้คนในชาติให้ความสำคัญต่อศิลปะการป้องกันตัว ได้รับการสืบสานเป็นมรดกของชาติ พร้อมต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
ได้
เยาวชนไทย
เรียนรู้เรื่องการป้องกันตัวครับ
จึงควรสืบสานศิลปะนี้ไว้
แล้วก็จะส่งต่อให้น้องๆได้เรียนรู้ครับ ต่อเรื่อยๆ
แล้วก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ
รู้สึกว่าได้ฝึกฝนตัวเองครับ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ได้สมาธิได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ต้องไปเล่นเกม และยังได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ ได้ความรู้ค่ะ แบบว่าได้มาเจอกันหลายๆโรงเรียนก็แบบว่าสร้างมิตรไมตรีค่ะ
ค่ะ ก็ฝึกไม่ยากนะคะ ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ฝึกได้ค่ะ ก็เป็นศิลปะ ป้องกันตัวค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ข่าวสารที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเราก็มีให้เห็นมากมายเลยค่ะ อาจจะเป็นการ ผู้หญิงถูกข่มขืน แต่ส่วนมากจะเกิดกับผู้หญิงมากกว่าค่ะ
นอกจากจะช่วยป้องกันตัวแล้วนะคะ ก็ยังทำให้เราแบบมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลป์และศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าชมน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้ลูกให้หลานเห็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใครควรจดจำ
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย